สั่งการให้พลทหารม้าเร็ว นำความกราบเรียนท่านเจ้าคุณแม่ทัพทั้งสองทัพเหนือ ให้ยกทัพกลับพระนครโดยเร่งด่วนพระพุทธเจ้าค่ะ ควรมิควร สุดแต่จะลงพระอาญาพระพุทธเจ้าค่ะ
เจ้าตัดสินใจถูกต้องสิน เรื่องความเป็นความตายของแผ่นดินบางเรื่อง ถ้ามัวแต่รอให้ข้าออกคำสั่ง มันจะแก้ไขไม่ทันการ ข้ารู้ ว่าเจ้าอ่านใจข้าออกสิน เพราะฉะนั้นตั้งแต่นี้ต่อไป เรื่องใดในการยุทธถ้าเจ้าเห็นควร ก็ตัดสินใจแทนข้าได้ทันที
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าพระพุทธเจ้าค่ะ
ข้าพเจ้ามีความคิดเห็นว่าการที่เราไม่ล่วงรู้ถึงกลลวงของพม่าในครั้งนี้ กลับสอดคล้องกับพระราชประสงค์ ที่ต้องการให้ฝ่ายพม่านั้น ตายใจว่ากรุงศรีของเราอ่อนในการศึกอย่างแท้จริง ซึ่งนับเป็นข้อได้เปรียบในเชิงยุทธมากกว่าข้อเสียเปรียบพระพุทธเจ้าค่ะ
สิ่งที่เราจะต้องกระทำก็คือให้ทัพเหนือของสองทัพของเรา โอบล้อมชานพระนครทางด้านทิศเหนือเอาไว้ หากทัพหลวงของพระเจ้ารองพญาเกิดเพลี่ยงพล้ำ ข้าเชื่อว่า ทัพหลวงของพม่าจะต้องถอยทัพไปทางด้านเหนือ ฉะนั้นทัพเหนือทั้งสองทัพของเรา จะเปรียบประดุจปราการ ที่จะกระหน่ำซ้ำเติมทัพพม่าให้แตกเป็นธุลี
ท่านเจ้าคุณพิชัย
พระพุทธเจ้าค่ะ
ให้แจ้งพระยากลาโหม ออกบรมราชโองการเกณฑ์ทัพหนุนไปอีก5ทัพ ให้พระศรีสมบัติ พระศรีไกรราช พระราชภูมินทร์ พระพรหมพิบาล พระศรีคชกรรมเป็นนายทัพ ทำทีว่ายกทัพไปช่วยหนุนทัพใต้ แต่ไปไม่ทันจึงต้องถอยทัพกลับ และให้แยกทัพเป็นปีกซ้ายและปีกขวา ล้อมทัพหลวงพม่าไว้รายรอบอีกชั้นหนึ่ง
น้อมรับพระราชบัญชาเหนือเกล้าพระพุทธเจ้าค่ะ